ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่านมาเอาฟืนครับ มาเอาไม้จากฮั้ว ซึ่งอยู่ใกล้ ติดใกล้บ้านเพิ่นนะครับ มาเบิ่งการตัดไม้ของสถานีถ่านนะครับเนาะ ว่าการเฮ็ดงานตัดไม้แบบบ้านๆ เฮานะครับเนาะ ง่ายๆ ครับ เป็นไม้กระถินณรงค์นะครับ เนื้อจะแข็งจะหน่อย ต้องลับโซ่ให้คม อันนี้เป็นการบากหน้าไม้ให้เป็นทิศทางของการล้มไม้นะครับเนาะ บากฝั่งทิศ อีกทิศหนึ่งฝั่งตรงข้ามกัน บากสามเหลี่ยมไว้เป็นปากฉลามนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งตัดนะครับ อันนี้เริ่มการตัด เพราะว่าเฮาเปิดปากฉลามไว้แล้ว ไม้อยู่ใกล้บ้านอันตรายก็เลยจำเป็นต้องตัดออกนะครับ ใกล้บ้านเพิ่นนะครับ การตัดก็จะตัดเป็นท่อน พอได้คนหนึ่งยกได้หรือสองคนยกได้นะครับ เวลาเอาเข้าเตาสิบ่ยากเนาะครับเนาะ เสียงจะดังจะหน่อย สถานีถ่านนำเสนอการตัดไม้เพียงเท่านี้ครับผม ครับ วันนี้สวัสดีครับ